เนี่ย นะครับ ตอนนี้ เราใส่ได้หอยครับ นะครับ มีไหมครับ อันนี้หอยขมครับ มี โอเค โอ้นี่ไงมีครับมี นี่ครับ
เราอยาก ถ้าจะแกงไม่ยากครับ
นี่ครับ อุ้ย นี่ครับโคกหนองนามีทุกสิ่ง ถ้าอยากกินก็เอา นี่เยอะมากครับ นี่ มาก้อนเดียวแหละผู้ใหญ่
ครับ
ลวงเลย <laughs> นี่ครับก้อนเดียว
ก้อนเดียว10 บาท
นะครับ นี่ครับโอ้เห็ด นี่ครับปลูกพออยู่พอกินนะผู้ใหญ่นะ
ครับ
เห็ดฟาง
พอได้แจวครับเมื่อได้แจวเหมือน ไปแจวกับคนนะคนนะ
รูปูแดงครับ เราต้องการตามหาปูแดงมานี่ดิ
เห็นแล้วหมดผลิตเยอะนะแล้วก็เฉลี่ยดูนะครับ แล้วเราก็เอาออก แล้วก็ตัวที่ให้ผลผลิตดี เก็บไว้ครับ
ตอนนี้ให้เป็นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อน
ครับตอนแรกก็ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนเพราะว่าเราจะทำรายได้ให้มีรายได้ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพัฒนาชุมชนอำเภอธาตุพนม โดยเฉพาะหัวหน้า สิริชัยธนอุดครับพร้อมทีมงานที่ ให้โอกาสครับในการทำโคกหนองนาเพื่อประสบความสำเร็จ รู้สึก มีความปลาบปลื้มครับ
โคกหนองนาเยี่ยมจริงๆ
โคกหนองนาพัฒนาชุมชน